หลังเหรียญนั่นก็คือเหรียญองค์ศรีสัตนคราช หลวงปู่ได้คิดพิจารณาแล้ว องค์พระยาศรีสัตนคราชนี้รวยอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากให้ชาวจังหวัดนครพนมรวยด้วยทรัพย์นาคามากยิ่งขึ้นไป หลวงปู่จึงให้นามอันเป็นมงคลแก่เหรียญรุ่นนี้ว่า รุ่นรวยรวมนาคา รวยบ่รวย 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 เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะนำปัจจัยที่ทุกท่านได้บูชา นำไปสร้างหอพระเพื่อประดิษฐานองค์พุทธปฏิมาประจำจังหวัดนครพนม เพราะฉะนั้นแล้วเป็นมงคลยิ่งแล้วแก่ชาวจังหวัดนครพนมที่จะได้มีเหรียญพญาศรีสัตนคราชรุ่นรวยรวมนาคา ในครั้งนี้ได้เมตตานุเคราะห์มาเสกได้เริ่มพิธีมาตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 16 นาฬิกา ทำไมถึงให้เสกในช่วงค่ำนี้ ประการแรกนั่นก็คือได้ระลึกนึกถึง องค์เราเทพเทวาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน และ 14 ห้องบาดาล ด้วยความพิเศษของชาวจังหวัดนครพนม ด้วยความเมตตาธรรมของพระภาวนาจารย์ที่ได้กราบอาราธนามาตั้งจิตอธิษฐานไว้ในมณฑลพิธี เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะได้เหรียญรุ่นรวยรวมนาคาบารมีหลวงปู่ศิลามอบหมายมอบชื่อประธานนามให้แล้ว มอบให้แก่ชาว